ตรงโน้นนะ ตรงทางเนินลงมาอย่างมันนะคะมันวับนะคะ <laughs> อย่างมืนนะพี่น้อง อย่างลื่นนะคะ นะ ขับรถบนถนนน้ำแข็งอะพี่น้อง เห็นความใสของน้ำแข็งไหมคะน้ำแข็งมัน ขับรถบนถนนน้ำแข็งอะพี่น้อง เห็นความใสของน้ำแข็งไหมคะน้ำแข็งล้วนๆ ล้อรถต้องต้องเป็นปุ่มเหล็กนะพี่น้องไม่งั้นลื่น ลื่นลงข้างทาง ใสบล้องเลยนะคะ เพราะว่าอากาศ ไม่ได้ติดลบนะคะ หิมะบนถนนก็กลายเป็น กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ กำลังลื่น น้ำแข็งใสกิ๊กเลยนะคะไม่ไม่ได้เป็นน้ำแข็งนิ่มนะเป็นน้ำแข็งแข็ง ฉาบบนถนนเดินไม่ได้เลยนะเนี่ย ปกติอำเภอต้องมาโรย โรยก้อนกรวดนะคะ ไม่ให้ลื่นแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นวันหยุดเนาะ เขายังไม่ไม่มาโรย ลงเดินไม่ได้นะพี่น้องลงเดินแน่ มือหัวแตก ถ้าจะเดินต้องรองเท้าแบบมีปุ่มเหล็กนะ ใส่กิ๊กพี่น้อง เลี้ยวเข้าถนนหลักนะคะ ถนนสายหลัก อันนี้จะมีโรยกรวดนิดหนึ่ง แต่ก็ยังมีความใสอยู่นะยังมีหิมะยังมีน้ำแข็งฉาบอยู่ แต่ว่ารถมันวิ่งเยอะไงมันก็เลย ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ถนนสายตะกี้เป็นถนนสายไอ้สายย่อยเนาะ ไม่ค่อยมีรถวิ่ง นี้ทางจะลงไปท่าเรือเฟอร์รี่ อันนี้ทะเลนะข้างหน้าพี่น้องมืดตื้อนะคะมองไม่เห็น นี่เราจะเลี้ยว ไปทางเส้นเข้าบ้านเรานะคะ อันนี้จะเป็นเส้น ถนนที่ทำใหม่นะเพิ่งฉาบ น้ำแข็งไม่ค่อยเกาะเยอะเท่าไหร่
Jeg må bare halvveis nesten.
อืม
Eller asfalten, så får vi kjøre ute.
เดี๋ยวสักเดียวจะเข้าถนนเส้นสายเก่านะคะพี่น้อง อันอันนี้สิ้นสุดถนนสายใหม่แล้ว เราที่เพิ่งเขาซ่อมเพิ่งซ่อมเสร็จนะ อันนี้จะเป็นสายเก่า เออไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปกติเนี่ยเยอะนะในเส้นนี้ โอ้นี่มีอยู่ตรงนี้เยอะ ตรงโค้ง ตรงโค้ง ตรงแยกเข้าบ้านป้าพอดี เห็นไหมใส่บล็องเลยพี่น้อง ส่วนอันนั้นจะจะเป็นเนินลงมานี่ใส่บล็องเลยนะเล่นนั่งตะลูดลงมาได้เลยนะ ถอยหลัง ถอยหลังเข้าบ้านนะ ใส่เงียวเหมือนกันตรงอันนี้ตรงสามแยกนะ สามแยกหน้าลงรถ ยังใส พรุ่งนี้เช้าเดินไปทำงานนี่สุดยอดเลยล่ะป้า ฝนลินหน่อยๆนะนี่ ตกปรอยๆนะคะ โอเคถึงบ้านแล้วที่โอ๊ย ถึง บ้าน
Vær så god, fru Karlsen.
Tusen takk ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปเดินดูแป๊บหนึ่ง ไปเดินดูถนน
Der, nå er den.
อ๋อลุงบ่นนะเปิด รถลงมา ลื่นค่ะ อันนี้ป้าใส่รองเท้ามีปุ่มนะปุ่มเหล็ก โอ้ย นี่ก็ลื่นอยู่ สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่กิ๊กเหมือนกันอันนี้ น้ำแข็ง นะคะ ฝนก็ตกด้วยนี่พี่น้องตกนิดนึงถ้าตกเยอะๆเอ่อน้ำแข็งมันก็จะหายไปเนาะแต่ว่า แต่ว่าต้องดูอากาศคืนนี้เนาะถ้าอากาศติดลบก็ฝนตกมาอย่างนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะพี่น้อง แข็ง น้ำเอ่อน้ำฝนที่ตกมามันก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ฉาบ หน้าถนนเหมือนกันโอ้ยนี่อย่างมือนี่ได้ยินเสียง ปุ่มรองเท้าป้าจิกน้ำแข็ง ถ้าเดินแบบว่าไม่ได้ใส่ รองเท้ามีปุ่มมานี่ไม่กล้าเดินนะพี่น้อง ใส่กิ๊กเลยนะ ตรงนี้ตรงสามแยก สามแยกอย่าง ตรงโน้นนะ ตรงทางเนินลงมาอย่างมันนะคะมันวับนะคะ <laughs> อย่างมืนนะพี่น้อง อย่างรื่นนะคะ นะ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยพี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องให้เห็นความเป็นอยู่ ความยากลำบาก <laughs> ของหมาดำ <laughs> ของหมาดำเมืองหนาวนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ